จากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้ฟื้นฟูสภาพของดิน โดยใช้วิชาการที่หลากหลายประกอบกัน ซึ่งเป็นการดำเนินการแก้ไขในลักษณะผสมผสานของหลายๆหน่วยงานแบบบูรณาการ พัฒนาด้านต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ และสามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน
ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาศูนย์เขาหินซ้อนเนี่ยเราก็ยึดยุทธศาสตร์ตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเป็นหลักนะครับทำยังไงที่ตอนนี้เนี่ยเอ่อเรามาอยู่ในขั้นตอนที่ว่าจะทำไงเนี่ยผลการศึกษาทดลองวิจัยเราเราก็ประสบความสำเร็จมีผลองค์ความรู้ต่างๆยุทธศาสตร์ต่อไปเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการขยายผลไปสู่พี่น้องประชาชนจะได้ให้รับประโยชน์ได้เต็มที่ แต่รายงานงานศึกษาวิจัยเราก็ทำอย่างต่อเนื่อง หลักสูตรที่ โดยเฉพาะเรื่องการฟื้นฟูดินนะครับการฟื้นดินดีเรื่องการเลี้ยงกบ นะครับเรื่องการเลี้ยงไก่และเรื่องสมุนไพรอะไรต่างๆนะครับก็หลักสูตรเด่นๆที่เขาหินซ้อนนี่ประมาณสิบสามหลักสูตร อันแรกเนี่ยเราก็ขยายผลไปสู่พี่น้องประชาชนรอบๆศูนย์นะในในในสามตำบลของ อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราอีกส่วนหนึ่งก็ขยาย ขยายผลไปยังโรงเรียนตชด นะแล้วโรงเรียนตชดแล้วพี่น้องที่อยู่รอบๆโรงเรียนโรงเรียนตชด และอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมีการแล้วก็ขยายผลไปกับ เกษตรกรที่สนใจนะครับในพื้นที่ จังหวัดใกล้เคียงศูนย์ก็ประมาณสิบจังหวัดมาฝึกอบรมวิชาชีพต่างๆ